เที่ยวบินวิญญาณ โดยMatha ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบ สวัสดี ลูกรักของฉัน วันนี้ขอเสนอการทำสมาธิแบบสากล ที่คุณสามารถใช้ได้ตลอดช่วงเวลาของการเข้าสู่ความเป็นจริงใหม่ ขอเรียกว่า เที่ยวบินวิญญาณ วิญญาณของคุณกลับสู่โลกปกติ ซึ่งเป็นโลกที่พบอยู่เสมอ ระหว่างการเกิดใหม่ ในโลกที่มีการสั่นสะเทือนต่ำ นี่คือระดับที่ละเอียดอ่อน ที่เธอจะได้พักผ่อนจากพลังอันหนักหน่วงที่ล้อมรอบเธอในโลกที่หนาแน่น ซึ่งเธอได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตที่ยากลำบาก และได้รับประสบการณ์ใหม่ที่เธอไม่เคยมีมาก่อน และถึงเวลาแล้วที่เหล่าดวงวิญญาณเก่าที่บริสุทธิ์จะได้พักร้อนอันยาวนาน ได้รับความสุขจากพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของโลกเอกภพ โดยพลังแห่งความสามัคคีและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข วิญญาณมนุษย์จำนวนมากมีวิวัฒนาการมายาวนานแล้ว พวกเขาได้รับประสบการณ์อันล้ำค่า และตอนนี้เป็นเวลาเก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากความพยายามของพวกเขา ดังนั้นตอนนี้คุณต้องช่วยให้วิญญาณของคุณผลักดันครั้งสุดท้าย เพื่อออกมาจากโลกมิติที่สามและพบว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่ใหม่ที่มีพลังสั่นสะเทือนสูง เพื่อหยั่งรากที่นั่นตลอดไปในเวลานี้ นี่คือเป้าหมายของการทำสมาธิที่ฉันจะเสนอให้คุณในตอนนี้ ซึ่งเป็นวิธีที่ได้ผลจริงหากคุณทำบ่อยที่สุด จงเรียกพลังการขึ้นสู่สวรรค์ รวมถึงผู้ปกป้องทางวิญญาณของคุณ เทวดาและเทวทูต อาจารย์ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ พี่น้องดาราจักรของคุณ ครอบครัวดวงดาวของคุณ และขอให้พวกเขาช่วยคุณในระหว่างการทำสมาธินี้ รับรู้กับทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ ว่ามันตอบสนอง ต่อการสื่อสารของคุณ ด้วยการโอบกอดคุณ ด้วยความรักของมารดาที่ไม่มีขีดจำกัดและไม่มีเงื่อนไข และทันทีที่คุณเข้าสู่พื้นที่แห่งความรักที่ยอดเยี่ยม เปรียบเสมือนอยู่ในครรภ์ของแม่ คุณจะรู้สึกว่าวิญญาณของคุณบินจากไป ดูเหมือนสำหรับคุณว่าร่างกายของคุณกำลังลอยขึ้นสู่สวรรค์อย่างมีความสุข อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้ เธอไม่ได้ไปคนเดียว แต่ใช้ยานพาหนะอันล้ำค่าของเธอไปด้วย กล่าวคือ ร่างกายของมนุษย์ที่เธอจุติในตอนนี้ ในเวลาสำคัญสำหรับการดำรงอยู่ของเธอ ให้รู้สึกรักในร่างกายของคุณ เรือที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการขึ้นสวรรค์ และกลายเป็นเบาไร้น้ำหนัก และโปร่งสบาย เหมือนวิญญาณของคุณ มุ่งตรงเข้าสู่วิญญาณของคุณ ออกจากโลกมิติที่สามอย่างมีความสุข พร้อมกับพลังด้านลบที่หนักหน่วงและหนาแน่น ซึ่งทำให้เขาเจ็บปวดและเศร้าโศกมากมาย มันกำจัดพลังงานที่แปลกปลอมออกไป ราวกับว่ามันกำลังทำความสะอาดสิ่งสกปรกทั้งหมดที่ติดอยู่ และกลายเป็นภาชนะศักดิ์สิทธิ์ที่โปร่งใสบริสุทธิ์และเปล่งประกาย เช่นเดียวกับที่ผู้สร้างร่างกายมนุษย์ขึ้นมาในตอนแรก รู้สึกร่างกายของคุณ โบยบินตามจิตวิญญาณของคุณ รู้สึกว่าพวกเขารวมเป็นหนึ่งในพื้นที่มิติที่ห้า เพื่อมีชีวิตและสร้างขึ้นในโลกแห่งการสั่นสะเทือนสูง ฟื้นจากการทำสมาธิ ก็ต่อเมื่อฟิวชั่นนี้รับรู้ได้อย่างสมบูรณ์ ฉันอวยพรคุณและรักคุณอย่างมาก พระบิดาผู้บริสุทธิ์ พูดกับคุณค่ะ ขอบคุณบทความแปลโดยอวยชัยกุลพงศ์ขอบคุณค่ะ